Spotify สบู่อาบน้ำเบบี้ไม โคโรชัว
ขอต้อนรับกลับมาในรายการไทยนิยมกับผมและคุณจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับผมขออนุญาตคุณนี่ผมแทรกคิวมาด่วนๆตอนที่คุณจ๊ะจ๋ามาร้องเพลงมีชื่อว่าพรหมลิขิต
เพลงนี้ผมโดนฉกชิงตัวจากข้างๆคุณอาร์มไปอยู่ข้างๆคุณจ๊ะจ๋าแทน
วันนั้น ใช่ผมวันนั้นผมมีความสุขมากผมเห็นความรักของคนทั้งคู่แล้วสร้างความสุขให้ผมจริงๆอยากสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมด้วยบทเพลงนี้บทเพลงที่มีชื่อว่าพรหมลิขิตโดยคุณจิ๊บวสุและคุณจ๊ะจ๋าครับ
ครับ
พรหมลิขิตบันดาลชักพาดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาไกล กับเธอ เช่ารอยจะเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะอาจอิงรักยิ่งปานใด อยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุอาเพศภัยพลัดกันไปทำให้คลาดคลา
เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใครบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มารวมกัน คนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกันจนฝันใฝ่ใจผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกายฉันเชื่อเพราะเมื่อพบเธอฉันเพ้อมากมายเฝ้า ล เขาวงไม่วายไม่นายกมล พรหมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน
ได้ลิขิตชีวิตคน
นำเนื้อคู่มาเปรอปรนทั้งยังดลเธอให้กับฉัน ไม่ว่าใครใคร พรหมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน
ได้ลิขิตชีวิตคน
นำเนื้อคู่มาเปรอปรนทั้งยังดลเธอให้กับฉัน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอปรนทั้งยังดลเธอให้ กับฉัน
สวัสดีคุณผู้ชมที่ชมรายการไทยนิยมทางทีวีสีช่อง 3 และขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่งานฉลองพิธีมงคลสมรสนะครับของคุณจ๊ะจ๋าพิมรตาเดชอุดมและคุณจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับ
สวัสดีค่ะ
คู่บ่าวสาวทั้งสองท่านครับ
หนูเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้พี่ยามวิบูลย์นะคะมาเป็นพิธีกรในงานแต่งให้เรา
ครับผมพิธีฉลอง
พี่ครับไม่ใช่นะคะ
บทเพลงเมื่อสักครู่นี่เหมือนกับคุณผู้ชมทุกคนได้ร่วมอยู่ในงานฉลองพิธีมงคลสมรสของครอบครัวนี้จริงๆ
โอ้โห
อันนี้เป็นงาน
เป็นเกียรติมากๆเป็นเกียรติมากๆ
บนเวทีไทยนิยมที่มีสักขีพยานเป็นอาจารย์มดและพี่ๆนักดนตรีทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทั้งหมดและที่สำคัญครับเรามีเท่าแก่ใหญ่ที่ชื่อว่าวิบูลย์รัตนขจร
อ๋อผมเป็นเท่าแก่ใหญ่
เรายังไม่พ้นจากเรื่องงานแต่งงานอีกเหรอคะเนี่ย
เป็นเกียรติของอาซ้อมมากๆในลำดับต่อไป เราอยากจะให้คู่บ่าวสาวด้วยโอกาสได้ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่ชมรายการเราอยู่ในขณะนี้เริ่มต้นจากใครดีครับเจ้าสาวก่อนหรือสุภาพบุรุษก่อนครับ
พี่นี่เรามีเวลาในรายการยาวขนาดที่เราจะเล่นแบบนี้ได้เลยเหรอ
ไม่มีปัญหาเลยครับผมเรียนเชิญเลยครับเริ่มต้นจากคุณเจ้าจ๋าก่อนเชิญครับอาซอครับ
ขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมในงานแต่งงานของ
ครับผมดูคุณโศกเศร้ามากเลยนะครับผม
โอเคเดี๋ยวขอบคุณเสร็จแล้วเรียกผมนะ
โอ้ย
ขอไปนั่งรอ
คุณวสุ
เราเล่นค่ะเรา
ครับครับ
เมื่อสักครู่โชว์เนี่ยต้องถามอาจารย์มดสิ่งที่คุณ
เล่นค่ะ
ครับ
ดีไซน์มาเนี่ยผมเหมือนร่วมอยู่ในงานแต่งงานเลยอ่ะ
ใช่ครับก็
ครับคุณตั้งใจอะไรอย่างนั้นป่ะครับ
ผมตั้งใจว่ามันต้องโชว์ของโชว์ทั้งทีของคุณจ๊ะจ๋าเนี่ยเนื่องจากว่าคุณจ๊ะจ๋าเนี่ยเป็นนักแสดงด้วย
ครับ
ที่เก่งมากด้วยผมเลยคิดว่าเอ้ยร้องเพลงเดียวคงไม่พอต้องมีการแสดงท่าทาง ต้องมีอะไรสักอย่างมี acting มีอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เกิดไอเดียว่าเอ๊ะทำไมเราทำเป็นเพลงคู่ไปเลยดีกว่า ก็เลย
คุณก็เลยบังคับพิธีกรคู่ของผม
ครับผม
มาร่วมขับร้องในเพลงนี้
เรียกว่าตะล่อมดีกว่าครับพี่
เรียกว่าตะลอม
ตะล่อม
นะ
ส่วนตัวเจ้าจ๋าเองเนี่ยพอได้ร้องเพลงนี้ค่ะพี่อามค่ะจ๋าได้คุยกับครูมดว่าเอ๊ะจ๋าจะตีความยังไงดีอาจารย์มดก็บอกจ๋าว่า เราลองเป็นผู้หญิงที่ช่างฝันสักคนหนึ่งดีไหม
ครับ
เราลองเริ่มจากการที่เราไปเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเราไม่แน่ใจว่า เขาใช่คนที่เรารอคอยหรือเปล่า
ครับ
ลองเริ่มมูดมาแบบเศร้าๆดูแล้วเราค่อยเริ่มแบบถ่ายทอดความรู้สึก เป็นใส่ความหมายลงไปในแต่ละประโยคในแต่ละคำอะค่ะซึ่งน่าสนใจมากตรงที่ว่าเพลงนี้จริงๆเป็นเพลงร้องคนเดียวใช่ไหมคะพี่จิ๊บ
ครับ
แต่พอมาร้องคู่หรือว่ามาร้องแล้วเล่าเป็นเรื่องเนี่ยค่ะ อุ้ยแต่รู้สึกเหมือนแต่กำลังเล่นละครเวทีอยู่ ที่แบบว่าเอ๊ะเหมือนกับคุยกับตัวเองว่าใช่แน่ๆต้องเป็นคู่แน่ๆแต่เอ๊ะก็อาจจะไม่ใช่
ครับ
มันอาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้แล้วพอมีเนื้อคู่โผล่ออกมาแล้วแบบโอ้โหเจ้าชายออกมาแล้วแล้วก็สุดท้ายก็ครองรักกันอย่างมีความสุข
จบอย่างมีความสุข
ใช่เจ้าจ๋าก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงนี้
นะครับ ครับ
นะคะในเวอร์ชันดนตรีที่สนุกสนานแบบนี้นะคะแล้วก็ได้ร้องคู่กับคนที่มีเสน่ห์ที่สุดอย่างพี่จิ๊บวสุค่ะขอบคุณ
ครับในโอกาสนี้ก็คงจะถึงเวลาแล้วนะครับที่แขกผู้เกียรติทุกท่านรอคอยทุกท่านคงอยากเห็นคู่บ่าวสาวได้จุ่มพิษกันนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับตากล้องพร้อมแล้วนะครับเราช่วยกันนับนะครับผม หนึ่งไม่ใช่ครับผม
อ๋อขอโทษค่ะ
ด้านนี้ครับผม
น้องมึนค่ะ
ครับ
น้องมึนค่ะ
ขวามือขวามือครับขวามือ
อ๋อทางขวานะคะได้ค่ะ
ครับผม
ไม่รู้จักซะแล้ว
ชอบคนคู่นี้คุณจิ๊บกับคุณเจ๊จ๋านี่คือโทษทีนะเคมีเข้ากันมาก
ครับ
ชอบมากครับ
ขอบคุณครับไปไหนไม่รอดครับ
ครับผม บทเพลงพรหมลิขิตนี้
ครับ
เป็นยังไงครับ
เพลงพรหมลิขิตโดยผู้ประพันธ์ทำนองนั่นคือคุณครูเวชสุนทรจามรนะครับเนื้อร้องนั้นเป็นคุณครูแก้วอัจฉริยกุลนะครับได้ประพันธ์ขึ้นมานะครับและได้มอบให้กับลูกศิษย์แท้ๆนะครับนั่นก็คือคุณวินัยจุลบุษปะนะครับได้ขับร้องเป็นเวอร์ชั่นแรกเอาไว้นะครับการแต่งเนื้อร้องนั้นเน้นพรหมลิขิตเพราะฉะนั้นจะมีคำว่าพรหมลิขิตเนี่ยขึ้นต้นอยู่ในทุกประโยคเลยนะครับ
โอ้นี่คือวิธีการแต่งที่แบบยากนะไม่ใช่ง่ายนะ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ที่จะนำไปสู่เนื้อหาต่างๆได้
แล้วก็ใส่เข้าไปในท่วงทำนองหรือจังหวะซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของสังคมไทยในยุคนั้นเป็นบริบทของการลีลาศ
ครับ
นะครับเต้นลีลาศเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเรียบเรียงทำนองจังหวะในลักษณะของ Foxtrot นะครับเป็นจังหวะเช่นคล้ายๆอย่างเพลงถ้านึกถึงเพลงสากลก็เช่น
ครับ
New York New York หรือ Fly Me to the Moon นะครับของคุณแฟรงค์ซิเนตราอย่างเงี้ย
อื มครับผม ครับ
จะเป็นสามารถที่จะขยับแล้วก็สามารถที่จะ step ไปได้
เต้นรำได้เต้นรำได้ครับผม
เต้นรำได้ครับครับลีลาศ
เวลาแบบฟังพรหมลิขิตผมก็ไปนึกถึงเพลงดาวล้อมเดือนอะไรเงี้ยก็แบบสามารถเต้นได้ครับผม
ใช่ใช่ ครับผมเป็นบทเพลงซึ่งถือว่าทั้งทันสมัยนะครับแล้วก็มีนัยยะของเนื้อที่ลึกซึ้งแล้วก็ทำให้อยู่คู่กับการรับฟังของคนไทยมาจนปัจจุบันเลยครับ
ครับผมแต่คู่ที่แบบร้องไปเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นถึงความรักเลยครับครับผมแล้วผมเชื่อว่ากิจกรรมของคนคู่รักก็คือต้องพาจูงมือกันไปร้านอาหารม่านมุกพาเราไปดูครับ
ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่แค่อาหารไทยเท่านั้นที่เชฟไทยจะรังสรรค์รสชาติให้เข้าถึงคนไทยได้มากที่สุด วันนี้นะคะม่านมุกจะพาทุกคนมาพิสูจน์ฝีมือเชฟไทยที่สร้างสรรค์นะคะ เมนูอาหารฟิวชั่นผสมผสานความเป็นยุโรปและความเป็นเอเชียเข้าด้วยกันที่ร้านนี้ค่ะ The Second BKK ถนนเสนานิคม 1 ค่ะ อยากทราบว่าจุดเริ่มต้นของร้าน The Second นี่มีที่มาจากอะไรคะ
เริ่มจากเรา จบมาปุ๊บ เราจะมีโครงการว่าเราจะไปอเมริกาไป internship เสร็จแล้วก็สมัครเรียบร้อยแล้วแหละแต่ช่วงนั้นโควิดเข้ามาพอดี
ค่ะ อืม
เราก็เลยอดไปก็ fail ละพี่สาวก็ชวนมาเปิดร้านก็เลยเลือกเปิดเป็นร้าน
อ่า
The Second หาดใหญ่ขึ้นมาก่อนครับ
แล้วพอเปิดร้าน The Second ที่หาดใหญ่แล้วอะค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วก็จนมาเปิดเป็น The Second BKK
เราก็แบบอยากจะขยายมาอยู่กรุงเทพแล้วอยากเข้ามาเมืองใหญ่ประจวบเหมาะกับมีพี่อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันแล้วเขาก็อยากทำเหมือนกันก็เลย
ค่ะ ก็เลยแบบว่าได้มาเปิดร้านร่วมกัน
ได้มาเปิดที่นี่ใช่ครับ
ปกติแล้วอาหารของ The Second BKK เนี่ยเป็นประมาณไหนสไตล์ไหนคะ
เป็น European Asian Fusion เลยคือผมครอบคลุมหมดเลย
อู้ คือเชฟอลิฟเป็นคนชอบอาหารแนวฟิวชั่น western เหรอคะ
ใช่ครับคือชอบทำ Western เทคนิค Western อ่ะเรามาประยุกต์ใช้กับอาหารไทยได้แล้วก็ถนัดทางด้านนี้เลือกที่จะเปิดแบบแนวฟิวชั่นอาหารฟิวชั่นอ่ะมันเข้าถึงได้ทุกกลุ่มผู้สูงอายุเขาชอบด้วยฟิวชั่นญี่ปุ่นฟิวชั่นไปจีนไปอะไรมันได้หมดเลยและเข้าได้ถึงทุกวัยใช่
อืม ค่ะ อ๋อ พูดถึงเรื่องของร้านอาหารกันบ้างดีกว่าที่ The Second BKK บรรยากาศการตกแต่งร้านมีคอนเซปต์ในการตกแต่งร้านยังไงบ้างคะ
คอนเซ็ปต์คือ renovate จากบ้านเก่าให้มันดู cozy ขึ้นแบบ feel ครอบครัวเพราะว่าจริงๆ The Second มาจากคำว่า The Second Place
ก็คือบ้านหลังที่สองมีหน้าล่ะข้างหน้าถึงได้มีสนามเด็กเล่นเล็กๆด้วยใช่ไหมคะ
เป็นบ้านหลังที่สอง ใช่ ใช่ครับก็คือเหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กเล็กพาลูกไปเล่นอย่างนู้นแล้วก็ยังอยู่ในสายตาแล้วพ่อแม่ก็นั่งกินข้าวกัน
ก็คือ อ่า มาถึงเมนูอาหารบ้างดีกว่าค่ะเมนู signature ที่แบบถ้าเกิดมาที่นี่ต้องสั่งไหมคะ
มีครับ signature ของเรานี่เลย The Second Toast
โอ
คือทุกโต๊ะมาต้องสั่งประกอบด้วยจะเป็นโชคุปังทำในเซียนะครับแล้วก็ข้างบนจะเป็น Spring Onion Cream Cheese ก็คือครีมชีสต้นหอม
้ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เป็นแซลมอน spicy mayo ครับ
ค่ะโอ้น่าทานมากๆค่ะแล้วเมนูนี้ล่ะคะ
ตัวนี้ครับเป็น signature เหมือนกันเป็น Scallop and Squid Tartare ตัวซอสนะครับเป็น Seafood Spicy Mayo ตัวเนื้อสัตว์ประกอบไปด้วยฮอกไกโด scallop หมึกกระดองซาซิมิเกตจากจังหวัดสงขลา
ค่ะ พอทานแล้วแบบรสชาติมันจะเป็นประมาณ
เป็น feel ไทยเลยครับตัวนี้
โอ้เหรอคะ
เป็นไทยญี่ปุ่นตัดเลี่ยนสดชื่นสดชื่นครับตัวนี้
แล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู signature เช่นกัน
ตัวนี้ก็อีกหนึ่งเมนูเหมือนกันครับ ใช่ครับ เป็น The Second Cold Pasta เส้น Angel Hair นะครับ ทานคู่กับซอสที่ทำจากสาหร่ายคอมบุ แล้วก็ทรัฟเฟิลครับ ข้างบนเป็นฮอกไกโด scallop
ค่ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของเมนู signature
ยังมีอีกครับ แต่ว่าเดี๋ยวเต็มโต๊ะเกินไป
ยังมีอีก ก็คือในโต๊ะนี้นี่คือ3เมนู signature
ใช่ครับ
แล้ว2จานนี้ล่ะคะ
สองจานนี้เป็น special เมนูสำหรับที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
เพื่ออยากเสริมความเป็นอาหารใต้ขึ้นมาเนาะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
เป็น sear duck breast ตัวเป็ดเอาไป air dry ก่อน 4 วัน แล้วก็นำไป sear ให้สุกแบบ pinky pinky เนาะ
พิงกี้อยู่
ครับผมข้างล่างเป็นมะเขือม่วงย่างถ่านกับกะปิ แล้วก็ไปทำเป็น puree ครับ
ค่ะ
ส่วนตัวซอสเป็นซอสแกงป่าครับ
และเมนูนี้นะคะ
เมนูนี้เป็นแกงคั่วปลา
แกงคั่วปลาค่ะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นปลาเก๋ามุกส่วนตัวซอสเป็นซอสแกงคั่ว แล้วก็ทานคู่กับผักคอสย่าง แล้วก็ทาซอสเป็นซอสมะพร้าว
อ๋อเป็นซอสมะพร้าวด้วย
ใช่ครับ
เอาละค่ะถึงเวลาที่ต้องมาชิมแล้วนะคะโอ้ยน่าทานทุกอย่างเลยค่ะโดยเฉพาะเมนู special เนี่ย
ครับผม special เนี่ยครับพี่ม่านมุกได้ทานเป็นคนแรกเลย
<gasps> จริงเหรอคะ
จริงครับ ผมก็เลยเลือกเป็นปลาเก๋ามุก
อ๋อแล้วซึ่งหลังจากนี้นะคะเมนูนี้ก็จะถูกแบบนำเข้าไปอยู่ในเมนูด้วยเนาะ
ใช่ครับ ก็คืออยากเสนอความเป็นใต้เข้ามาในร้านนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นมาต้องสั่ง special เมนูนี้
ใช่ครับ
เมนูแรกนะคะเขาบอกว่าเป็นเมนู signature ที่เป็น appetizer เราต้องกินเมนูนี้ก่อนนะคะ จะแบบว่าเป็น scallop แล้วก็หมึกจากสงขลา อุ๊ยกินแล้วสดชื่นเลยค่ะมันจะมีความเย็นๆเปรี้ยวๆเปิดประสาทต่อมรับรสได้ดีมากนี่มาทั้งอันเลย อร่อยมากเมนูนี้คนถ้าเกิดมาต้องสั่งนะคะ The Second Host อร่อยมากจริง signature อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออันนี้จะผสมผสานความเป็น Asian นะก็คือความเป็นญี่ปุ่น มันเป็นเมนูเย็นด้วยนะคะที่แบบว่าต้องกินตอนเย็นๆนะอร่อยมากแบบสดชื่นมากโฮเตะหวานมากค่ะเมนูพิเศษ รสชาติความเป็นไทยมากค่ะรู้สึกได้ถึงแบบเครื่องแกงป่า ปลาเก๋ามุก เครื่องแกงไทยมากค่ะปลาเก๋าคืออร่อยมาก หวานมาก จากความสำเร็จของร้าน The Second หาดใหญ่ตอนนี้นะคะ ส่งต่อความอร่อยมาถึงกรุงเทพแล้วค่ะ ม่านมุกเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะ ได้มาลองทานอาหารที่ร้าน The Second BKK แล้วก็จะต้องอร่อยถูกปากแล้วก็ฝากใจไว้ให้เป็นบ้านหลังที่2ไว้พักผ่อนและมาทานอาหารกับครอบครัวแน่ๆเลยค่ะ
ขอบคุณน้องม่านมุกครับพิธีกรอีกคนหนึ่งของรายการไทยนิยมมีหน้าที่พาพวกเราไปรู้จักร้านอาหาร
หิวเลย
ที่ถือว่าเป็นภูมิพลังวัฒนธรรมของคนไทย
ผมเห็นแล้วผมหิวเลยคุณอาม
หิวหิวแล้วร้านนี้โอ้โหบรรยากาศมือทำให้อาหารอร่อยขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ สวยงาม
ครับผมพักโฆษณาตรงนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่หลังโฆษณาครับ
นะครับ